2,500อันนี้เองยังไม่รู้ดอก
ดอกอะไรล่ะท่าน
เฮ้ถึงเวลานี้แล้วข้าจะบอกเอง
ดอกอะไรล่ะท่านดอกอะไรล่ะท่าน
ดอกดาวเรืองมั้ง
สิวนี้จะได้แต่ใดมาเนี่ย
ไหน
สิวเนี่ย
สังขารพ่อข้าให้มา
พ่อเจ้าชีออใช่หรือไม่
ใช่แล้ว ไอ้คนถ่ายก็ถ่ายไปนะ คงไม่เป็นอะไรดอก
ดอกอะไรท่าน
ดูแล้วเพลานี้ แม่หญิงดงแขเขาจึงยิ่งชอบใจนัก แล้วแม่หญิง โบเพื่อนเนี่ยคงหลับไปแล้วก็มั้ง
เอ้ยไม่สีเมืองท่านเนี่ย
เอาแม่สีเมืองท่านหรือ
ใช่ท่านมั่วแล้วท่านเอ้ย
นี่คือใครอะเพื่อนอะใครแสดง
เบอร์ผวนก็เป็นคนในวังอยู่กับนาง
ใครแสดง
ใช่
อยู่กับนางเอกอะ
ใช่ใช่
ไหนไหนทวนนี่ใครเป็นใครบ้าง
คนนั้นเนี่ยเป็นคนอยู่ในวังจันทร์
เอ้า ท่านแล้วบัวลอยนี่ใครล่ะท่าน
เหมือนเป็นเพื่อนกันอะ
บัวลอยนี่ใครล่ะท่าน
ใครกันไรหรือ
บัวลอย
ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตีตุดแล้วเมย์นะพูดลองตีตุดแล้วเมย์นะพูดเป็นภาษานี้ตีตุดแล้วเมย์ ตีตุดแล้วเมย์แล้วพูดเป็นอย่างเงี้ย
คือรถเมล์ก็พูด
ลองพูดดิลองพูด
คุยโทรศัพท์เขามองมาปุ๊บท่านมองมาอะไรหรือ
น่ารักอ่ะเราพูดแบบลองในลองแบบตีตุดแล้วเมย์บอกเก็บตังค์แล้วแบบลองตีลองพูดเป็นภาษาเนี่ยเดินมาเก็บตังค์ลอง
เอากรณีนี้นี่นะที่นัทบอกว่านัทไม่มีตังค์อ่ะเราไปขอเขาอ่ะข้างๆอ่ะ
อ๋อ ครับวันนี้ผมยืนนี่ฮะ
แม่หญิงพอมีตังค์ให้เสมาสักนิดหนึ่งไหมอะไรเงี้ย
พอมีอัดใช้คำว่าอัดจะทำมีอัดไหม
เสมาลืมกด
ลืมกด
เสเพลานี้เสมาแรงรีบยิ่งนัก
มีตังค์มีหายมีตังค์ไหมบอกดิหายมีตังค์ไหม
แม่หญิง ไอ้เสมาหามีตังค์ไหม
นั่นแหละแน่นอน
ข้าขอแม่หญิงสักนิดนึง จะได้ไหม
แล้วค่อยมาเท่าไหร่
ขอน้ำใจ20 บาทแม่หญิง
เออ
20 บาทให้20 บาท
ให้ 20
โอ้โหหรูจริงเลย
ใช่
ใครจ่ายตังค์ให้หรือว่าเขาให้นัท
เอาไปเลยนะเขาให้มาเลยอ่ะอาจารย์
เออให้นัทใช่ไหม
ให้เสมา
แล้วผมจะคืนแม่หญิงได้เพลาไดดอก ผมขอเบอร์คุณหน่อยผมจะได้โทรไปให้คืนอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็มองมา อย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เลย
บอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ขอน้ำใจแม่หญิงมาก
โอ้โห เรื่องนี้นานแล้วนะเนี่ย
นานละอาจารย์เรื่องนี้นานละ
นานแล้ว อ่า
น่ารักน่ารักอ่ะ
นั่นแหละศึกไหนก็ไม่เท่าศึกหัวใจ
อ่า
จริงอ่ะจริงจริงอ่ะเรื่องนี้จริง
นั่นแหละ จริง เป็นเรื่องจริง
แน่จริง